สวัสดีครับ พบกับรายการ เอ เจ เค Variety รายการดีๆ สาระดีๆ ทางช่อง เอ เจ เค Channel ครับ อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับว่าตอนนี้ราคาน้ำมันก็ปาเข้าไปลิตรละ สี่สิบ กว่าบาทแล้วนะครับ แพงมาก การขับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันแต่ละครั้งหนึ่งก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยค่าใช้จ่ายน้ำมันถ้าเกิดว่าขับในเมืองทั่วๆไปตอนนี้ก็ตกประมาณกิโลเมตรละ สามบาทห้าสิบ ตังค์นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมอไซค์ก็จะตกประมาณกิโลเมตรละบาทนะครับ โอเค บางท่านก็อาจจะขับได้ประหยัดกว่านี้มากน้อยยังไงก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับ การใช้รถไฟฟ้าเนี่ยยังไงยังไงมันก็ประหยัดกว่าการใช้รถน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าค่าไฟถ้าเกิดว่าคุณลองเทียบดูนะครับ ทุกท่านลองเทียบดู ค่าไฟเฉลี่ยที่บ้านคนเราใช้เนี่ยจะตกประมาณยูนิตละ สี่ บาทหน่อยๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นค่าไฟในอัตราก้าวหน้านะครับ ค่าไฟอัตราก้าวหน้าบ้านที่ใช้ไฟเกิน สี่ร้อย ยูนิต ก็จะตกประมาณหน่วยละ สี่บาทยี่สิบ สตางค์นะครับ โดยประมาณสำหรับเรทของกฟผ.ถ้าเกิดว่า ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้นะครับ ทางบริษัท นิวเขาเคลมว่า ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะตกประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร สิบสี่ บาท ด้วยหน้าที่การงานในสายงานทางวิทยาศาสตร์ เลยทำให้ผมเห็นความสำคัญของ คาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกแล้วก็ภาวะโลกร้อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเห็นความสำคัญตรงนี้ไปด้วยกันนะครับ การใช้สิ่งนี้ก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนจาก การเผาไหม้จากเครื่องยนต์สันดาปภายในได้อีกด้วยนะครับ โอเคนะครับ รถคันนี้ยี่ห้ออะไรหลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินแต่บางท่านก็อาจจะเคยได้ยินบ้างแล้ว เพราะว่ายี่ห้อนี้เขาก็เริ่มทำตลาดกันบ้างแล้วนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับคือยี่ห้อ New เอ็น ไอ ยู นะครับ New เป็นยี่ห้อที่มาจากเมืองจีนนะครับสำนักงานใหญ่เขาตั้งอยู่ที่หางโจวนะครับ สำหรับยี่ห้อ New เนี่ยถ้าเกิดว่าอ่านตามแบบจีนเลยนะครับ มันมาจากอักษรจีนที่อ่านว่าหนิวนะครับ ซึ่งแปลว่าวัวหรือควายนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเห็นสังเกตจากโลโก้ของรถคันนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นเหมือนรูปวัวกระทิงมีเขานะครับ เพราะว่ามันก็จะมาจากรากศัพท์อักษรจีนตัวนี้นั่นเองสำหรับเจ้านิวเนี่ยนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่นับได้ว่าขายดีสุดในโลกนะครับ ขายดีขนาดไหน ขายดีที่ว่าตอนนี้แม้กระทั่งทางยุโรปเองเยอรมงเยอรมันอังกฤษอังกฤษฝรั่งเศสสปงสเปนเนี่ยนะครับชอบใช้กันมาก เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งที่ขายดีสุดในเยอรมันเลยนะครับแสดงว่าทางยุโรปเองก็ไว้ใจกับคุณภาพของ อรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ชื่อรุ่นของเราก็จะมีชื่อรุ่นว่า เอ็น คิว ไอ จี ที Sport นะครับ ซึ่ง ขณะที่ผมซื้อมันเป็นรุ่นตัวท็อปที่ทาง New Thailand นะครับเขาได้ นำมาวางจำหน่ายนะครับสนนราคาที่ผมซื้อในตอนนั้นก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก เก้าพัน บาทนะครับ โอ้โห บางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย แพงจังเลยอ่าแต่ผมอยากให้ทุกท่านมองอย่างนี้ครับ ว่าในเรื่องของความคุ้มค่า คนเราอาจจะมีความคุ้มค่าความชอบอะไรแตกต่างกันไป ผมมีปัจจัยอย่างอื่นที่ทำให้ผมซื้อรถคันนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้ามองถึงความคุ้มค่าผมมองว่าต่อให้ค่าตัวของเจ้าหนี้ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน เนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้มันดีๆ มันก็คุ้มนะครับ แต่ว่าความคุ้มค่าจะมีเงื่อนไขตรงที่ว่าต้องขับต่อเดือนเนี่ยเยอะๆหน่อยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราขับต่อเดือนสักประมาณ หลายร้อยกิโลเกือบเกือบพันกิโลนะครับ ความคุ้มค่าก็จะมาถึงเร็ว ถ้าเราขับรถยนต์เนี่ยอ่ารถยนต์หนึ่งคัน ขับรถหนึ่งกิโลใน setting ของการขับในเมือง ค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตร ก็จะตกประมาณกิโลเมตรละสามบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ยิ่งน้ำมันตอนนี้มันก็อาจจะไปถึงสี่บาทต่อกิโลเมตรแล้วก็ได้นะครับ ส่วนการขับมอเตอร์ไซค์น้ำมันนะครับสำหรับผมเองนะครับ ต้นทุนก็จะตกประมาณกิโลเมตรละหนึ่งบาทนะครับ บางท่านอาจจะเคลมว่าเฮ้ยขับได้ถูกกว่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าขับในเมืองบ่อยๆ มีการหยุดอะไรเยอะแยะเนี่ยนะครับ มันก็จะแพงนะครับ ทีนี้ต้นทุนของคันนี้เท่าไหร่ ถ้าเป็นในเรื่องของพลังงาน คันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชาร์จเต็มหนึ่งครั้งทาง New Thailand นะครับเขาเคลมว่าชาร์จเต็มหนึ่งครั้งจากศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ สิบสี่ บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนอย่างเช่นบ้านผมเนี่ยนะครับใช้มิเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นแบบตามเวลาหรือที่เรียกว่าแบบ พี โอ ยู นะครับ และถ้าเราไปชาร์จในช่วงเวลาที่เป็น พี โอ ยู rate ซึ่งค่าไฟเนี่ยก็จะตก unit ละแค่สองบาทหกสิบตังค์เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับ การชาร์จไฟ สองจุดห้า ยูนิต ด้วยค่าไฟ สองบาทหกสิบ สตางค์ต่อยูนิตเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้การชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ แปด บาทเท่านั้นเอง ซึ่ง แปด บาทเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมเคยลองดูแล้ว ตีคร่าวๆได้เลยครับว่าเจ้าคันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง กิโลนะครับ กินแบต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง กิโล เพราะฉะนั้นก็คือหมายความว่าค่าใช้จ่ายในการขับรถยนต์คันนี้เนี่ยในการขับเจ้านิวคันนี้เนี่ยอยู่ที่ แปด สตางค์ต่อกิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งถูกกว่า หนึ่ง บาทต่อกิโลเมตรอย่างมากใช่ไหมครับสำหรับบางท่านถ้าเกิดว่าสามารถใช้ไฟจากที่ทำงานหรืออะไรได้ ก็อาจจะทำให้ค่าชาร์จเนี่ยฟรี นะครับ อ่าโอเค มันก็จะทำให้การประหยัดเนี่ยเป็นไปได้อย่างมากเลย และอยากให้ทุกท่านลองคิดดูนะครับ มอไซค์คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน สมมุติว่าการที่เราขับแทนรถยนต์น้ำมันเนี่ยนะครับ กิโลเมตรละประมาณ สี่ บาท ยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าค่าตัว หนึ่งแสน บาทเนี่ยก็คือหมายความว่าโดยประมาณถ้าเกิดว่าเราขับมอไซค์คันนี้โดยการใช้มันแทนรถยนต์ถ้าหากว่าท่านที่มีรถเก๋งนะครับใช้มันแทนรถยนต์ประมาณสัก สามหมื่น กิโลนะครับก็ถือว่าเราใช้มันคุ้มค่าตัวแล้วนะครับเราใช้มันอย่างคุ้มค่าตัวแล้วอ่าถ้าเกิดว่าเราซื้อคันนี้โดยการเปรียบเทียบกับมอไซค์น้ำมันนะครับมอไซค์น้ำมันราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ใช่ไหมครับ อัตราประหยัดอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งบาทต่อกิโลเมตรมันก็อาจจะนานกว่าหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเราบวกค่าแบตเตอรี่เข้าไปนะครับซึ่งค่าแบตชุดหนึ่งโอเคผมก็ยอมรับว่าราคามันไม่ถูกนะครับแบตชุดหนึ่งมันราคาประมาณเกือบเกือบสามหมื่นนะครับถ้าบวกตรงนี้อัตราการคุ้มทุนก็อาจจะไปอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น กิโลเมตรนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์น้ำมันหรือถ้าเกิดว่าเป็นรถเก๋งก็จะอาจจะไปอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเกือบเกือบสี่หมื่นกิโลเมตรนะครับซึ่งถ้าหากว่าสามารถใช้แทนรถเก๋งได้ผมมองว่ามันก็จะคุ้มทุนได้เร็วนะครับ สำหรับฟีเจอร์ของคันนี้มีอะไรบ้างผมพลาดมาเรื่องเกี่ยวกับประหยัดพลังงานมามากพอละนะครับฟีเจอร์หลักๆของคันนี้นะครับมันก็คือเราสามารถขับได้ความเร็วสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือมันจะล็อก speed เอาไว้ที่นี่นะครับเราไม่สามารถขับเร็วกว่านี้ได้ มันก็จะมีอยู่สามโหมดนะครับมันก็จะมีโหมดปกติโหมดสปอร์ตแล้วก็โหมด e-save นะครับซึ่งฟีเจอร์ของมอไซค์คันนี้มันก็อ่าถ้าเกิดว่าเราขับจนแบตลดลงมาเหลือต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบก็จะตัดมาอยู่ที่โหมด e-save ซึ่งจะจำกัดความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดว่าเราขับไปขับมาจนแบตมันเหลือน้อยนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับมันก็จะมีอยู่สองลูกด้วยกันจะมีอยู่ที่ใต้เบาะลูกหนึ่งแล้วก็ใต้ที่วางเท้าอีกลูกหนึ่งนะครับซึ่งเราสามารถถอดแบตสองลูกนี้ออกมาชาร์จได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถหิ้วไปหิ้วมาได้แต่แบตลูกนึงนี่ผมบอกก่อนนะว่ามันไม่เบานะครับยกทีนึงมันก็เหมือนกับว่าเรายกดัมเบลเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนเพาะกายอยู่ก็อยากจะเอาแบตเนี่ยมายกเล่นต่างดัมเบลเนี่ยก็น่าจะได้เช่นเดียวกันนะครับผมว่านอกเหนือจากนี้ ทำไมบางท่านมองว่าค่าตัวของคันนี้ถึง หนึ่งแสน กว่าบาทเนี่ย มัน มันมีอะไรที่มันดูจะ justify กับราคา หนึ่งแสน บาทนี้นะครับผมมองว่ามันยังมีความ smart ของมันนะครับมัน smart ยังไงเพราะว่าเราสามารถเชื่อมต่อเจ้านี่กับแอปได้นะครับแล้วแอปมันทำอะไรได้อ่าโอเคเราก็สามารถดับเครื่องจากระยะไกลได้นะครับนั่นเป็นหนึ่งอย่างแล้วมอไซค์คันนี้นะครับมันก็ยังมีในเรื่องของ จี พี เอส นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ค่อยกังวลในเรื่องของขโมยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลองมาขโมยดูสิครับผมสามารถตามรถผ่าน จี พี เอส ได้นะครับแม้ว่าเราจะดับเครื่องนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาได้เชื่อมต่อกับ จี พี เอส แล้วก็เน็ตมือถือมาให้แบบฟรีๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับมันจะอ้างอิงถึงตำแหน่งของรถณเวลาขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมสามารถเปิดแอปดูแล้วผมรู้ว่าถ้าเกิดว่ามีคนกล้าขโมยรถผมไปผมก็จะรู้ว่าอ๋ออยู่นี่แล้วก็เรียกตำรวจไปดักจับได้เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับมันยังมีในเรื่องของสัญญาณการขโมยนะครับซึ่งผมก็สามารถเปิดได้ถ้าเกิดว่าใครมาแตะต้องรถผมแม้กระทั่งจะเป็นแรงขย่มทำให้รถสั่นนิดเดียวเท่านั้นนะครับมันก็จะแจ้งเตือนมาที่แอปของผมว่ารถเรามีการสั่นนะนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีใครจะพยายามเอากุญแจมาเสียบหรือเอาอะไรมาแหย่ในช่องกุญแจตอนที่ผมล็อกรถเอาไว้อยู่สัญญาณการขโมยก็จะดังขึ้นทันทีนะครับ ถามว่ากำลังอะไรพวกนี้เนี่ยมันพอกับการขับในเมืองไหมผมว่ามันก็เยี่ยมมากนะครับผมเองก็ได้เคยลองใช้ในการขับขึ้นเขามาแล้วอยู่เชียงใหม่มันก็ต้องขับขึ้นเขาบ้างใช่ไหมครับขึ้นดอยสุเทพนี่สบายๆนะครับเจ๋งมากแน่นอนเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยแรงบิดมาเหลือๆนะครับแถมตอนลงดอยสุเทพเนี่ยนะครับจนมาถึงตีนดอยหน้ามชเนี่ยนะครับ เราก็ยังได้แบตเตอรี่คืนอีกด้วยเพราะว่ารถคันนี้นะครับมีระบบ regenerative braking นะครับก็คือเมื่อการเบรกเนี่ยแต่ละครั้งจะทำให้มีการชาร์จไฟกลับคืนเข้าแบตเตอรี่ด้วยนั่นเอง ตอนนี้นะครับผมก็ได้ใช้งานเจ้ารถคันนี้มาหนึ่งปีแล้วนะครับก็อยากจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานจริงว่าเป็นอย่างไรนะครับการออกตัวอะไรต่างๆเนี่ยนับว่าแรงนะครับ คือสามารถถ้าเกิดว่าเราติดไฟแดงคู่กับบิ๊กไบค์เนี่ยเราสามารถวัดกับบิ๊กไบค์ได้สบายๆในช่วงออกตัวนะครับเพราะว่าแรงบิดนี่มันเหลือๆเลยนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับการที่เราจอดติดไฟแดงมันก็แทบไม่กินแบตเลยนะครับเราก็สามารถปิดได้เพราะว่า มอเตอร์จะทำงานก็ต่อเมื่อ มีการบิดคันเร่งเท่านั้นนะครับและแน่นอนว่ามอเตอร์ของเจ้า NIU คันนี้เนี่ยนะครับก็ใช้ของที่มีคุณภาพก็คือเป็นมอเตอร์ของ Bosch จากเยอรมันในส่วนของเซลล์แบตเตอรี่นะครับก็จะเป็นเซลล์จาก Panasonic นะครับซึ่งก็จะเป็น เจ้าเดียวกับที่ผลิตให้กับ Tesla ในอดีตนั่นเองนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับในส่วนการใช้งานตอนนี้ผมก็ใช้มันมาแล้วประมาณหนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนนะครับขับมาแล้วรวมๆก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับโดยรวมมันก็จะไม่ค่อยงอแงนะครับเร่งปูดปราดออกตัวสะใจนะครับแต่ผมเจอประเด็นสำคัญที่อยากจะให้ทาง Niu Thailand ฝากไปยังทางสำนักงานใหญ่หน่อยนะครับก็คือ เจ้ารถคันนี้เนี่ย มันออกจะไม่ค่อยชอบถนนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อหรือมีอะไรที่มันกระแทกกระแทกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขับใน setting ที่ถนนมันกระแทกกระแทกมากๆหน่อยเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้ขึ้น Error หนึ่งสี่ศูนย์ ได้นะครับซึ่ง Error หนึ่งสี่ศูนย์ นี้มันก็จะเกิดจากการที่ว่าเซ็นเซอร์จับตำแหน่งในตัวรถเนี่ยมันมีการเคลื่อนตำแหน่งหรืออะไรประมาณนั้นนะครับทำให้คันเร่งไม่ทำงานและบางทีถ้าเรากำลังขับขับอยู่มันอาจจะทำให้คันเร่งบิดไม่ไปนะครับซึ่งอันตรายพอสมควรนะครับตรงนี้ก็อยากจะฝากให้ทาง NIU ไปปรับปรุงตรงนี้นิดนึงจริงๆมันก็ไม่ได้จะแก้ยากขนาดนั้นนะครับในเรื่องของ maintenance ผมเคยส่งรถเข้าไปที่กรุงเทพเพื่อไป maintain อยู่ครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากอยู่เชียงใหม่ยังไม่มีศูนย์นะครับแต่ยินว่าทาง Niu Thailand ตอนนี้เปิดศูนย์ที่ภูเก็ตแล้วก็หวังว่าอีกสักพักเดี๋ยวน่าจะขยายมาทางเชียงใหม่บ้างนะครับ ค่าส่งเนี่ยแพงกว่าค่า maintenance อีกครับ ขนาดตอนนั้นผมส่งไปให้เขาดูในเรื่องของ Error หนึ่งสี่ศูนย์ ตรงนี้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนผ้าบงผ้าเบรกดูแลทั่วๆไปเนี่ยนะครับผมก็หมดแค่ไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของ maintenance ถูกแน่นอนครับผม อีกสิ่งหนึ่งที่ผมเจอพบปัญหานะครับก็คือ ห้างสรรพสินค้านะครับโอเคผมก็เข้าใจว่าตามห้างเดี๋ยวนี้เริ่มทำพวก EV Charger ตามที่จอดรถยนต์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีรถไฟฟ้าก็สามารถเอาไปเสียบปลั๊กชาร์จแล้วก็ไปเดินห้างได้แต่ผมอยากจะให้ทาง ห้างเนี่ยลองมองถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าบ้างนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยที่จอดมอเตอร์ไซค์ยังไม่มี facility ยังไม่มีระบบที่รองรับกับการจอดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับผมอยากจะให้ทางห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆหรือสถานที่สาธารณะเนี่ยลองคิดถึงมุมนี้ไว้บ้างนะครับเพราะว่าในอนาคตอันใกล้ผมมองว่าอุตสาหกรรม EV ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะต้องมีการเติบโตอย่างแน่นอนนะครับอยากจะฝากให้ผู้บริหารสถานที่ต่างๆเหล่านี้ เอาไปเป็นการบ้านด้วยนะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ ครับนี่แหละครับก็จะเป็นประสบการณ์ของผมกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า NIU ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีกว่าๆนะครับในคลิปต่อไป AJK Lifestyle จะพาไปพบกับอะไรนั้นขอเชิญทุกท่านติดตามชมกันต่อไปได้เลยครับ